พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดหยัง รถคือหลายแท้นี่ ป๊าดติโธ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ป๊าด รถแหม จอดเต็ม โอ้ พี่น้องเพิ่นมาตกปลา มาลงปลาแล้วครับนี่ ลงปลาหนองขนับ คนหลายครับ บัตร 300 ครับ ยืนฝั่ง 200 เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิมีคนได้ตัวใหญ่บ่ แต่ว่าน้ำลึกคักครับผมนี่ บรรยากาศ ลงหนองจับปลา หนองขนับ หนองของบ้านโต่งต้น หมู่ 4 ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ มาลุ้นกันครับผม
ให้มันอ่อนจักหน่อยหนึ่งครับ แม่นบ่ ข่อยบ่ได้หยังเลยนี่ ข่อยยืมเงินดอกเขามา นี่ นี่ เจ้าของเงินดอกไหนล่ะ
มีฮอดร้านค้าร้านขายครับผมนี่ ขายลูกชิ้น ฮอทดอก น้ำ ไก่ย่าง มีเบิดครับผม คนหลายครับ
มันบ่ได้ได้ปานใดเลยล่ะ
เบิ่งพี่น้องรถ บ่แม่นงานบั้งไฟเลยครับผมนี่ งานลงหนองจับปลา <laughs> แต่มันมีร้านค้าร้านขายเต็มเลย คนหลายครับ หมานบ่ ฮะ บัดฟังปุ้นก็คือหมานปลาตองแหละ <laughs> หมานอยู่บ่พ่อคิด เอาไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ
เอาเทเบิ่ง
เออ ต้นนี้
โอ้
ของตะกบบ่
ค่ะ ของตะกบ
เออ เมื่อวานก็ตะกบได้กินนึง
โอ้ เกือบ 7 โล 7 โล
7 โล ถึง 9 ขีด 69
69
ใส่ตัวนั้นเลย จับใส่ตัวนี้
โอ้ ถือว่าใหญ่เนาะ
เดี๋ยวคือเหลื่อมตา
เบิ่ง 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 ปลาละ 7 โล
ฮะ
7 โลยังวะ เออ
โอ้ แสดงว่าใหญ่สุดแล้วมั้ง
ตัวนี้ปลาข้าว
แม่มันเลย
ตัวนี้ปลาตองกาย
ปลาตองกาย
โทษครับ โอ้โห
โอ้ย
นี่ครับ
แม่มันมั้งนี่ โอ้ แม่มันเลย
โอ้ย มันยัง
แม่มันเลยเหรอ ยัง
ตายยากอยู่
7 โลครับผมนี่
เอาละ
เออ สุดยอดเลยเนาะ
เออ มาแล้ว
สุดยอดเลย
65
ปลารับซื้อโลเท่าไหร่แล้ว
โลจักบาทครับนี่ ซื้อโลจักบาท
โล คันใหญ่ขึ้นไป 3 โลไป โล 70 ครับ ต่ำลงมากะ
นี่ก็โล 70 แล้วเนี่ย โล 70 คุ้มแล้ว
แม่น
คุ้มแล้ว 300 อุ้ย นี่ปลาอะไร
ปลา
ปลาข้าว
ปลาข้าว
ปลาขาวก็มีลูก
มี
6 โล 9
6 โล 9
6 กิโล 9 เออ
เนี่ย สำคัญก็ตัวนี้แหละ เพิ่นแบกไปหา
เกือบ 7 โล
ที่เพิ่นแบกทุกคืน
ใหญ่กว่าหมูหน่อยนึง
สุดยอดเลย
แต่ต้นรุ่นหน่อยยังสั่นดิ ดูจักบาท
ปลาข้าวของแม่ตะกบ ปลาข้าว ปลาข้าว
เอาปลาข้าวเลยบ่
เอา ปลานั่งเอา
มันบ่ทันได้ปลาข้าวเขาโต ปลาขาวโลเท่าไหร่
คนหมานก็หมานเนาะ
แพงกว่าเพื่อน จัง
เอาดูกันยาวๆ ครับผม ดูกันยาวๆ
ไปทางโน้นก็ขายแต่ยายนั่นซื้อโล 60 ยายนั่นซื้อโล 60 เออ ปลาเกือบโตส่ำนี้เลย
เอา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ